สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะในช่วงครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนอื่นก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาได้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นดวงทั่วไปเนาะก็อาจจะยังไม่ใช่ชีวิตของเราในรอบนี้ หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นก็รับชมไว้เพื่อเป็น guideline เพราะว่าเป็น general reading เป็นดวงทั่วไปอะนะคะ อ่ะขอเริ่มกันที่คนโสดเหมือนเดิมค่ะชาวตุล คนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดวงชาวราศีตุลคนโสดในช่วงนี้นะคะ แอนมองว่า คนโสด เอ่อ มีมีคนเข้ามานะ แต่ว่าคนที่เขาจะเข้ามาหาเราในช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อย เชื่อถือไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ อาจจะยัง ยังไงอะหมายหมายถึงว่า พลังงานที่แอนได้รับจากไพ่อะก็คือเขาเขามองเราเป็นเหมือนกับที่พักใจอะค่ะ คนคนนี้เขาน่าจะมีปัญหากับคนรักของเขามา เอ่อ เหมือนกับว่ามีปัญหากับอีกคนนึง แล้วก็มาหาเราแบบเนี้ย หรือระหว่างเนี้ยเขามีปัญหากับคนรักของเขาอยู่แล้วเขามาเจอเรา หรือเขาอาจจะห่างกับแฟนของเขา หรือคนรักของเขา หรือครอบครัวของเขาแล้วเขามาเจอเราอะค่ะ แอนว่าความสัมพันธ์ที่เขาให้เราอะคือเขามองเราอะเหมือนกับว่า เขากะไว้แล้วว่าจะคบแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้ยาวตลอดไปหรือคบแล้วอาจจะให้ความชัดเจนไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ให้ระวังคนแบบนี้ที่เขาจะมีเกณฑ์ว่าเขาจะเข้ามาในชีวิตเรานะคะเอ่อคนมีเจ้าของอะหรือว่า เขามีปัญหากับแฟนเขาหรือเลิกกัน แต่ สุดท้ายแล้วกลับไปคบกันอีกหรือเลิกกันแล้วมันเลิกกันไม่ขาดอย่างเงี้ย แต่ความรู้สึกแอนที่ได้จากไพ่อะมันไม่ใช่การเลิกกันเลยอะมันมันเป็นการแบบแค่เขา แค่เขาแบบมันไม่ได้เลิกกันจริงๆอะค่ะ แค่เขามีปัญหากันชั่วคราวแล้วเนี่ย คือเขาแค่อยากจะแบบเติมความสุขให้กับตัวเองในช่วงเวลาที่เขามีปัญหาหรือในช่วงเวลาที่แฟนตัวจริง หรือคนรักตัวจริงของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้หรือว่าอาจจะต้องห่างกันไปด้วยหน้าที่การงานเหมือนแค่หาคนคุยชั่วคราวอะ energy ค่อนข้างชัดอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะไปต่อกับเราได้ไกลนัก แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะคบแบบเปิดเผยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นระวังนิดนึงคนราศีตุลคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนลักษณะแบบเนี้ยเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ อยากจะให้ดูให้ดีๆเลยอะ energy ชัดมากทุกชุดตั้งแต่ชุดแรกจนถึงชุดสุดท้ายนะคะ ให้ดูให้นานๆเลยใช้เวลาเลยนะคะ ว่าเขา แบบจะโป๊ะไหมมีอะไรหรือเปล่าถ้าถ้ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราลังเลหรือน่าสงสัยอย่างเงี้ยให้ตีไปก่อนได้เลยว่าเออเขาอาจจะมีอะไรที่ปิดบังเราอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้บอกให้ระแวงนะคะแต่ว่าให้ระวังเอาไว้อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยชั่งใจนิดนึงนะคะ เอออย่าเพิ่งเชื่ออะไรเขาทั้งหมดอะง่ายๆนะคะไม่ว่าเขาจะดีแค่ไหนถูกใจเราแค่ไหนหรือโอเคแค่ไหนอย่างเงี้ยนะคะหรือเขาจะพูดกับเราเป็นมั่นเป็นเหมาะโอ้ยเลิกแล้วไม่กลับไปคบอีกแน่นอนอยู่ระหว่างจะหย่าอยู่ระหว่างที่จะโน่นนี่นั่นนะคะให้คิด คิดเอ่อ คิดทบทวนให้ดีๆแล้วก็ดูความชัดเจนให้ดีๆนะคะไม่จำเป็นก็ยังไม่อยากที่จะให้รีบทุ่มความรู้สึกหรือไม่อยากให้รีบทุ่มเทใจไปกับเขาเยอะนักอะนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่เขาอาจจะเล่นไม่ซื่อกับเราอะนะคะเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะทริกกี้มีเกณฑ์ที่จะเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วจริงๆแล้วเขาไม่ได้ที่จะ อืม ไม่ได้ คิดจะจริงใจนะคะหรือว่าถ้ามีใครเข้ามาแล้วมีคนมาเตือนเรานะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือพี่ที่ทำงานหรืออะไรแบบนี้คนรอบตัวเราหรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะเตือนเรานะคะว่าเฮ้ยคนนี้หรอคนนี้เหมือนเราเคยเห็นไปกับอะไรอย่างเงี้ยรับฟังไว้หน่อยนิดนึงนะคะ อ่ะมาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณกำลังจะค้นพบว่าการที่คุณไม่ต้องไปยึดติดกับเขาหรือไม่ต้องไป โฟกัสแต่เขาหรือไม่ต้องไปวิ่งตามแต่เขาหรือไม่ต้องไป คอยโหยหาหรือคิดถึงแต่เขามันทำให้เรามีความสุขมากกว่า มีเกณฑ์ว่าคุณคุณจะรู้สึกว่าเออถ้าลองถอยออกมาหรือว่าถ้าฉันลองมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองหรือแบบเออช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยแต่ทำไมเรารู้สึกไม่ค่อยเศร้าหรือเออไม่ได้เจอกันเลยเนาะแต่เราก็รู้สึกว่าเออทำไมเราไม่เหงาวะทำไมเราไม่คิดถึงทำไมเราไม่ได้โหยหาเขาอะไรแบบนี้ค่ะเราจะรู้สึกแบบนั้นเหมือนกับ การได้อยู่คนเดียวหรือการได้อยู่กับตัวเองหรือการได้ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นในช่วงนี้ที่จะออกไปไหนมาไหนไม่ได้หรือเจอใครไม่ค่อยได้เนี่ยมันทำให้คุณเข้าใจมากขึ้นว่าตัวคุณเองต้องการอะไรหรือต้องการความสัมพันธ์แบบไหนหรือต้องการที่จะ มีความสุข กับความรักในลักษณะใดแบบนี้ค่ะนะคะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วคุณเหมือนกับคุณถามว่าเออความรักเนี้ยมันจะไปในทิศทางไหนหรือว่าคอยถามตัวเองว่าแล้วแล้วถ้าเรามีเขามันจะยังไงต่อการที่เราพยายามเพื่อเขามันคือมันมีเวลาคิดมากขึ้นนะคะจากไพ่อะมันเหมือนกับเรามีเวลาคิดมากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่า แล้วในอนาคตมันจะเป็นยังไงคุณอาจจะคิดไปถึงอนาคตของตัวเองทั้งด้านหน้าที่การงานด้านอะไรหลายๆอย่างด้วยไม่ใช่แค่ความรักครั้งนี้ว่าเออที่ผ่านมาเราวางเป้าหมายถูกหรือเปล่าเราปักหมุดถูกหรือยังกับชีวิตของเราเราเอาเวลาไปเสียกับเขาเยอะเกินไปแล้วไหมหรือ ต่อไปถ้ามันถ้ามัน ไม่เห็นความชัดเจนหรือไม่ไม่เห็นทางพัฒนาได้จริงๆมันก็ คงถึงเวลาแล้วไหมที่เราอาจจะต้องรู้สึกว่าเออแบบพอแล้วหรือต้องกลับมาทำสิ่งที่ถูกต้องสักทีต้องถึงเวลา move on สักทีหรือถึงเวลาที่จะมองตัวเลือกใหม่ๆในชีวิตสักทีแบบนี้ค่ะมันจะเป็นการที่ฉุกคิดขึ้นมาตัวเราเองอะฉุกคิดขึ้นมาเองในช่วงนี้แล้วไม่ใช่แค่การคิดแบบเพ้อเจ้อนะมันไม่ใช่การโอ๊ยอยู่คนเดียวแล้วก็คิดไปเรื่อยเปื่อยอดีตอะไรเงี้ยไม่ใช่นะมันคือการตกตะกอนทางความคิดจริงๆที่ชาวราศีตุลน่ะคุณจะได้ตกตะกอนจริงๆว่าเออมันมันไร้ประโยชน์อะที่ผ่านมาเราทำอะไรอยู่วะอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การพิจารณาในครั้งนี้มันมันเป็นมันเป็นปัจจัยสำคัญเลยอะที่คุณรู้สึกว่า มันอาจจะถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องทำเพื่อตัวเองสักทีหรือมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเลือก ทางที่มันใช่สำหรับเรามากกว่านี้อย่างที่บอกอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักอาจจะเป็นแม้กระทั่งเรื่องงานเรื่องเงินด้วยนะคะมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่คุณควรจะทำหรือเลือกในสิ่งที่คุณรู้ดีว่าคุณควรจะเลือกมาตั้งนานแล้วเปลี่ยนในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าควรจะเปลี่ยนมาตั้งนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือชีวิตในเรื่องหน้าที่การงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเห็นไหมมันจะเป็นทางเดินที่เอ่อ ทางเดินที่เราเคยเดินผ่านมาและทางเดินข้างหน้าที่เราจะไปต่อเราจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันจะมีการ คิดมากขึ้นถึงความมั่นคงถึง คุณค่าถึงใดๆก็ตามที่เราจะยังถ้าเราอยู่ต่อไปแล้วถ้าเราเลิกล่ะแบบนี้ค่ะมันจะมีการชั่งชั่งน้ำหนักระหว่างสองทางนี้นะคะก็เอาใจช่วยให้ชาวราศีตุลเลือกในสิ่งที่ มีประโยชน์กับตัวคุณเองจริงๆนะคะ มาถึงคนมีคู่ชาวราศีตุล คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้ คนมีคู่เป็น เป็นช่วงเวลาที่ ทะเลาะกันค่อนข้างเยอะเลยอะที่ผ่านมา ด้วยอีโก้ล้วนๆ ด้วยความรู้สึกอยากเอาชนะล้วนๆ ด้วยสนามอารมณ์เลยอะ คือเหมือนกับ มันเป็นช่วงเวลาที่ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ทำอะไรก็ไม่ชอบใจ แค่เห็นหน้าก็หงุดหงิด แค่เขาหายใจเราก็หงุดหงิด หรือแค่เรา หายใจเขาก็หงุดหงิดแล้วอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบหงุดหงิดอะทำอะไรก็รู้สึกไม่ดี ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ทำอะไรก็รู้สึกแบบไม่ชอบ ไปไกลๆได้ไหม อย่ามาใกล้ได้ไหม แบบนี้ค่ะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยค่ะ เขารู้สึกว่าเวลาพูดจากันน่ะ เหมือนเราไม่รักษาน้ำใจเขาอะค่ะ อันนี้อาจไพ่อาจจะสลับกันได้นะ อาจจะเป็นเราเองที่รู้สึกแบบนี้ แต่เขารู้สึกเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเราเคยเห็นอกเห็นใจเขามากกว่านี้ เมื่อก่อนเราเคยพูดจารักษาน้ำใจเขามากกว่านี้ หรือเราอาจจะเดี๋ยวนี้เราอาจจะชอบพูดว่าเออแล้วแต่เลย จะไปไหนก็ไป อยากเลิกก็เลิก แบบเหมือนเราเราพูดอะไรที่มันแบบ ไม่แคร์เขาอะเนี่ยคือความรู้สึกของเขาว่าเราไม่แคร์เขาเลย แล้วเราพูดแต่แบบ พูดแต่อะไรที่มันทำลายบรรยากาศอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ หันหน้าเข้าหากันค่ะ ไพ่บอกว่ามันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยไปอีกสักระยะหนึ่งหน่อยนะ จนกว่าที่ มันจะถึงจุดที่ ทั้งสองคนฉุกคิด หรือเขาฉุกคิด หรือเราฉุกคิดว่า ช่วงนี้ทำไมอารมณ์เรามันเป็นแบบนี้วะ หรืออาจจะมีคนนอกอะค่ะ ผู้ใหญ่มาเตือน หรือเป็นคนรอบตัวเรามาเตือนว่าเฮ้ยช่วงนี้แปลกไปนะ เฮ้ยช่วงนี้อารมณ์เสียบ่อยนะ เอ้ยช่วงนี้ เครียดอะไรหรือเปล่า ทำไมดูหงุดหงิดจัง แล้วเราจะมาฉุกคิด เราจะมาฉุกคิดได้ว่า เออ ทำไมเรากลายเป็นแบบนี้ ทำไมเราแบบอย่างนี้อ่ะ แล้วเราจะมันจะมีการได้ปรับความเข้าใจกันว่า เออ ช่วงเนี้ยงานเราเครียดมากเลยอ่ะ เราขอโทษนะ หรือที่ผ่านมาถ้าเราพูดอะไรไม่ดีอ่ะ เราขอโทษนะ เรารู้แล้วแหละ มัน เราเครียดเรื่องนั้น เราไม่สบายใจเรื่องนี้ มัน มันจะมีคนตักเตือนเราในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ แล้วมันจะนำไปสู่การที่ได้ปรับความเข้าใจกันในความสัมพันธ์นี้นะโอเค ชาวราศีตุลครบแล้วทั้งสามสถานะนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ